ราชสมภพคำรบการประสานใจ สองนบไทย ราชินี จักรีสมัย น้อมไตรรัตน์เทพเทวัน บันดาลชัย ประชาไทย เทิดพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน การยาสูบแห่งประเทศไทย
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ การลีก ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
บิ๊กซีดึงราคาลดเดือด เงาะราคาพิเศษ สามกิโลหนึ่งร้อยบาท